สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการดอกบัวบานค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ได้มารู้จักกับคนดีของสังคม ที่เปรียบดุจดังดอกบัวบานนะคะ ที่บานพ้นผืนน้ำและที่สำคัญนะคะยังเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือสังคมอย่างไม่มีข้อกังขาค่ะ คุณผู้ชมคะ หากดิฉันเอ่ยถึงแม่พิมพ์ของชาติหรือว่าเรือจ้าง ทุกท่านคงจะนึกถึงครูบาอาจารย์ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการในแขนงวิชาต่างๆ ให้กับเรา เป็นผู้ที่เสียสละและเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะทางรายการนะคะจะขอพาคุณผู้ชมได้มารู้จักพ่อพิมพ์ของชาติท่านหนึ่งค่ะ ที่ท่านได้สร้างสรรค์นะคะ ในรูปแบบของอินเทอร์เน็ต หรือว่าสื่อสร้างสรรค์ทางแบบ worldwide ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และที่สำคัญนะคะเป็นประโยชน์กับที่เรารู้จักกันในนามของท่านอาจารย์พูนศักดิ์ สักกทัตติยกุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์พูนศักดิ์เองอย่างที่พวกเราทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าอาจารย์นั้นก็เป็นผู้สร้างสรรค์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ
ครับ
หรือว่าเป็นสื่อการสอนทางอินเทอร์เน็ตแบบ
ครับ
worldwide เลยรู้จักกันไปทั่วโลก แล้วก็สร้างชื่อเสียง
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคืออาจารย์ก็เป็นต้นแบบให้กับครูหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปพูดกันนะคะ เรามาย้อนความไปถึงประวัติของคุณครูกันก่อน คุณครูนี้ได้ศึกษาที่ไหนแล้วก็จบจากที่ไหนอย่างไรบ้างคะคุณครูคะ
สำหรับตัวผมเองเนี่ยนะครับ เริ่มศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคน พื้นเพเนี่ยเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผมจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ค่ะ
ที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วตอนนั้นก็เรียกว่ามศ5 ก็ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะศึกษาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ก็เรียนเอกคณิตศาสตร์ก็จบมาเป็นครูนี่แหละครับ
ค่ะ จบมาเป็นครูช่วงนั้นขอประทานโทษพุทธศักราชที่เท่าไหร่คะ
ก็ในปี 2522
อ๋อ ปี22นี่ก็คือมาเป็นคุณครูแล้ว
ก็สอบบรรจุได้ที่โรงเรียนนี้เลยครับ
คือโรงเรียน
สตรีศรีสุริโยไทยกรุงเทพมหานครครับผม
สตรีศรีสุริโยไทยเลย ค่ะ แล้วช่วงตอนนั้นอาจารย์ก็มาสอน คณิตศาสตร์
เริ่มต้นก็สอนคณิตศาสตร์ตามที่ ได้ร่ำได้เรียนมาเพราะว่าเป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มาก ก็ศึกษา หาความรู้เพิ่มเติมด้วยอะไรด้วยก็ คิดว่าอยู่ในโรงเรียนนี้ซึ่งเป็นโรงเรียนสตรีล้วน
ค่ะ
แล้วก็สอนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ก็เริ่มมีความสุขสบายใจว่าเราก็ใช้วิชาคณิตศาสตร์ของเราสอนไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไป ได้ สักระยะหนึ่ง
ตอนก่อนที่จบนี่ตั้งใจไว้เลยหรือเปล่าคะว่าจะต้องมาเป็นคุณครู
อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ในใจตั้งแต่ตอนเด็กแล้วว่า เนื่องจากว่าเราเนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
เป็นเด็กต่างจังหวัดก็ประสบพบเห็นมาว่าการศึกษาเท่านั้นที่จะช่วยทำให้เด็กต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเกิดเรารักเราชอบใน วิชาใดๆที่ดีๆแล้วเนี่ยจะถ่ายทอดให้ผู้อื่นรู้ได้เนี่ยเราน่าจะเป็นคุณครูแล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นครูที่ดีได้ก็มุ่งตรงทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยครับ
อืมก็จบมาแล้วก็สอนเลยแต่ว่าสอนคณิตศาสตร์เนี่ยสิคะครูขามันก็ยังดูแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่กับคอมพิวเตอร์และยิ่งตอนนั้นช่วงพศ2522มันยังไม่ค่อยมีระบบนี้เลย
สอนเลยครับ คือยังครับตอนนั้นก็คือเข้ามาถึงที่โรงเรียนนี้ก็สอนคอมพิวเตอร์สอนวิชาคณิตศาสตร์อย่างเดียว ในปี 2528 ที่โรงเรียนนี้ก็ ทางสส ในเขตนี้แหละครับก็ หาซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มา
ค่ะ
จะบริจาคให้กับทางโรงเรียน นะครับ 3 โรงเรียนโรงเรียนละ10เครื่อง
อืมค่ะ ค่ะ
โดยเอามาตั้งไว้ที่หน้าห้องธุรการ1เครื่อง
ค่ะ
ครูก็เดินผ่านกันไปมา
ค่ะ
ว่านี่อะไร
ค่ะ
คือมันจะพิมพ์ดีดก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้มีจอโทรทัศน์ก็ไม่ใช่
อืม แล้วช่วงนั้น2728นี่แบบไม่รู้จักกันเลยนะคะ
ไม่รู้จักกันนะครับคือในระดับมัธยมเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์เลย
ค่ะ
ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมีบ้างแล้ว
พิมพ์ดีดนี่ยังแบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เลยนะคะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันอยู่นะครับก็ผ่านไปสัก3
ค่ะ
วันไม่มีใครเล่นด้วยครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เลยคิดว่าเอาละวะน่าจะลองดูซะนะเป็นคนที่อยากจะรู้เหมือนกันคือในตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องเล็กๆอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
ค่ะ
มันเป็นเครื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเป็นเครื่องขนาดใหญ่ ก็คือประมาณเกือบ1ห้องเรียนอะอย่างนั้นนะครับซึ่งผมก็เห็นแล้วผมก็กลัวเพราะเขาบอกว่าเรียนแล้ว
ค่ะ
F แน่นอนเรียน5คนเนี่ย F 4คนได้ดี1คน
ทำไมคะมันยากเลย
มันยากมากเพราะฉะนั้นแต่มาตอนนี้แล้วเห็นเครื่องมันเล็ก
ค่ะ
เอ้าไม่มีใครเอาผมก็บอกผมเอาเองก็ได้นะครับก็เลยตกล่องป่องชิ้นว่าเริ่มเรียนรู้กับเขา
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็น ภาษาอังกฤษล้วนเลย
อืม
จอสีเขียวนะครับยังไม่มีจอสีดำยังเป็นจอสีเขียวล้วนๆแล้วก็
ค่ะ
โปรแกรมทุกอย่างเนี่ยไม่มีอย่างในปัจจุบันละทุกอย่างก็ต้องเอาโปรแกรมใส่เข้าไปแล้วต้องเขียนโปรแกรมเองทุกอย่างหมด
แล้วครูไปเรียนจากที่ไหนล่ะคะตอนนั้น
ไม่มีที่เรียนคือทางบริษัทเนี่ยเขามาอบรมให้ครึ่งวัน
นั่นน่ะสิคะ
แล้วต่อจากนั้นเนี่ยคืออบรมให้ครึ่งวันเนี่ยก็ให้รู้ว่าใส่แผ่นเข้าไปเรียกระบบปฏิบัติการขึ้นมาแล้วจะเขียนคำว่าปริ้นมันก็จะปริ้นออกมาให้ปริ้นบนจอแค่นั้นเองเขียนคำสั่งเขาก็สอนแค่นั้นนะครับไปครึ่งวัน
อืม
ต่อจากนั้นเราต้องทำมาหากินเอาเองก็คือเปิดตำราไปหาซื้อตำรามาแล้วก็ทำดูทดลองดู
ค่ะ
ได้ประมาณสัก 3-4 เดือน
โอ้โฮ
ต้องใช้เวลาประมาณนั้นเริ่มได้แล้วว่าสั่งสามารถสั่งให้มัน เขียนได้ว่าสั่งให้ว่า ตัวเลขที่ท่านต้องการ เด็กก็กรอกตัวเลข5สมมติอย่างเงี้ยตัวเลขที่ท่านต้องการตัวเลข8บวกกันได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยพอกด enter ปั๊บมันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ขึ้นมาลักษณะแบบเนี้ยซึ่งเพียงแค่เนี้ยมันเป็นความตื่นเต้นอย่างยิ่งที่เด็กสามารถกำหนดข้อมูลเองได้
อืม ค่ะ
ตรงนั้นเลยเริ่มสอนเด็ก แต่ไม่ได้สอนเป็นวิชา
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าก็ประกาศไปบอกว่านักเรียนคนใดสนใจอยากจะเรียนกับครูก็มานะไม่มีหน่วยกิตไม่มีอะไรทั้งสิ้นเรียนเฉยๆเป็นความรู้เพิ่มเติม
เป็นความรู้เพิ่มเติม แต่ตอนนั้นครูเองก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองเหมือนกัน
ก็เรียนรู้ไปสอนเด็กไป
ค่ะ
บางทีก็เด็กก็ช่วยกันเรียนไปสอนไปทั้งครูทั้งเด็กก็มางุมมางาหลากันไปนะครับ
ก็ช่วยกันไป
อันนี้ก็ได้ประมาณสัก 3-4 ปี
ค่ะ
3-4 ปีเราก็เรียนรู้กันมาตรงนี้ ซึ่ง